คุณกำลังอยู่กับเรา ARIT PODCAST สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะกับ ARIT PODCAST วันนี้จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง ใช้ความคิดเอาชนะโชคชะตา แปลโดยพันนีชูจิระวงศ์ หนังสือเล่มนี้จะอธิบายเกี่ยวกับกรอบความคิด หรือบอกถึงวิธีนำมันไปใช้ประโยชน์ในชีวิต การทำความเข้าใจกรอบคิดดังกล่าว จะช่วยให้คุณเข้าใจบรรดาบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ คุณจะเข้าใจคู่ชีวิต เจ้านาย เพื่อนฝูง และลูกๆ นอกจากนี้คุณยังได้รู้วิธีปลดปล่อยศักยภาพของตัวเอง รวมถึงของลูกๆด้วย นำเรื่องราวของหลายคนมาผสมผสานกัน จนกลายเป็นเรื่องเดียว เพื่อให้คุณเข้าใจประเด็นที่ฉันต้องการจะสื่อได้ชัดเจนขึ้น บทสนทนาจำนวนหนึ่งก็เกิดจากการเรียบเรียงขึ้นใหม่ จากความทรงจำ ซึ่งฉันพยายามค้นความจำอย่างสุดความสามารถ บทเรียนที่ได้ไปปรับใช้ โดยจะบอกวิธีสังเกต กรอบคิดที่กำลังชี้นำชีวิตคุณเพื่อให้เข้าใจว่ามันทำงานอย่างไร และต้องทำอย่างไรหากคุณอยากเปลี่ยนแปลงมัน อะไรในตัวคุณที่สร้างความสำเร็จได้มากกว่าความฉลาด ความสามารถหรือโชคชะตา คำตอบก็คือความคิด นักจิตวิทยาชื่อดังจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ค้นพบว่าความสำเร็จในชีวิตขึ้นอยู่กับความคิดสองแบบแบบที่หนึ่งจะทำให้คุณประสบความสำเร็จแบบครึ่งครึ่งกลางกลาง ส่วนอีกแบบหนึ่งจะทำให้คุณพัฒนาแบบก้าวกระโดด และประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าคุณจะไม่มีแต้มต่อในชีวิตเลยก็ตาม ความคิดทั้งสองแบบคืออะไร คุณมีความคิดแบบไหน และคุณจะเปลี่ยนไป หาคำตอบได้ในหนังสือเล่มนี้เรื่องความคิดชนะโชคชะตานะคะ ท่านผู้ฟังท่านใดสนใจสามารถยืมอ่านหนังสือได้บริเวณชั้นหนึ่ง อาคารบรรณราชนครินทร์ พบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีค่ะ